สวัสดีครับ ผมสวนธนฤทธิ์นิติทัศนาเกียรติครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการโหลดคลิปจาก YouTube นะครับ มาเป็นของตัวเราเองนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปใน YouTube ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปกดค้นหาครับ ผมจะค้นหา นะครับ อายุน้อยร้อยล้านนะครับ100 นิวแล้วกัน100 นิว100 นิวนะครับ รายการล่าสุดของอายุน้อยร้อยล้านนะครับ100 นิวนะครับ กดเข้าไปนะครับ ผมก็จะมาดูคลิปต่างๆที่ออกสื่อทาง100 นิวนะครับ ผมจะโหลดคลิปของ คนขายหมูปิ้งนะครับกดเข้าไป
หมูปิ้งราคาบาท50 สตางค์บางคนอาจจะมองค่ะว่าอุ้ยได้กำไรเหรอขายเอามันหรือเปล่าขายการกุศลเหรออะไรเงี้ยเราก็บอกว่าโอ้ยถ้าขายไม่ได้กำไรเราก็ไม่ขายหรอกอย่างยอดขายเดือนนึงเนี่ย1
เสร็จแล้วครับ เราก็กดแชร์ครับ กดแชร์ตรงนี้นะครับ คัดลอกลิงก์
ล้านบวกบวกอยู่แล้วค่ะ
คัดลอกลิงก์เสร็จเรากดออกได้เลย กดออกเสร็จนะครับ เราก็เข้ามาตรง Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นค้นหาหรือพิมพ์ที่อยู่เว็บใช่ไหมครับ เรากด คลิกเข้าไปครับ แล้วก็กด คัดลอกมาเนี่ยมาวางเสร็จปุ๊บนะครับ เรามากดคำว่าไปตรงนี้ครับ ไปอยู่ด้านล่างนะ หรือว่ากด Search นะครับ เราจะเจอลิงก์นะมันจะเป็นคลิปของ YouTube นะครับ ให้เรามาติ๊กด้านบนนะครับ ตรงลิงก์นี้อีกทีนึง คัดลอกครับ คัดลอก กดคัดลอกตรงนี้ เสร็จปุ๊บ คัดลอกเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมากดวางใส่อีกรอบนึง วาง พอวางเสร็จครับ เราก็มาเลื่อนหาครับ หัวคลิปเลย เราเลื่อนตรงมาหัวคลิปเสร็จ เราจะเห็นคำว่า https นะครับ แล้วก็ขีด2ขีดตัว m ตัวจุดนะครับ เห็นจุดใช่ไหมครับ ตั้งแต่จุดตรงนี้นะครับ ให้เราลบทิ้งให้หมดเลย ใส่ ss ครับ ss เท่านี้ครับ แล้วเราก็มานะครับ กด search อีกครั้งหนึ่ง เป็นอันเรียบร้อยครับ นะมันก็จะมาอยู่หน้านี้ครับ เราก็จะเห็นใช่ไหมครับหมูปิ้ง1บาท50 ตังค์นะครับ เราเลื่อนลงมาเราจะเห็นดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดได้เลยครับ เห็นไหม เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ เราไปเปิดดูได้เลย เท่านี้ครับ คลิปจะอยู่ในเครื่องเราเรียบร้อยแล้วแล้วก็ชัดมาก
หมูปิ้งราคาบาท50 สตางค์บางคนอาจจะมองค่ะว่า
ใช้เวลาดาวน์โหลดไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิป 40 นาทีหรือ 50 นาทีก็ตาม นะ เว็บไซต์ตรงนี้ ดาวน์โหลดง่ายครับ แล้วก็ ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียว ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ